ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็ วันนี้ ได้เลิกงามยามดีนะครับ เลิกดีวันนี้ เอาเจ้า สี่เจ็ด มาขัดสนิมกันหน่อย ก็ ออกงาน ได้งานนี้งานที่สองนะครับแต่เป็นงานตัวเองอ่ะ ไม่ไม่ใช่งานลูกค้านะครับเป็นเป็นงานของตัวเอง งานแรกก็ไม่ได้ถ่ายไปถมสระอยู่อีก ที่หนึ่งนะครับ นี่ก็มาเขต บ้านลุงนะครับ บ้านลุงตำบลลุงระวี อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ มาย้าย ย้ายคันนานะครับ นี่ เดิมเดิมทีมัน นี่ครับอยู่ตรงนี้นี่ ตรงกันกับตรงนี้ มานี่ ก็ฝั่งนี้ย้อนแสงหน่อยนะมองไม่เห็นนี่ ตรงนี้นะครับ ออกมานี่ ก็เดิมทีว่าจะ ไล่ ลงไปฝั่งนู้น ว่าจะไล่ลงไปฝั่งนั้นพอดีคิดไปคิดมา ถ้าไล่ลงไปมันได้ค่าดินเยอะครับ มันได้เอาดินลงไปเยอะ ก็เลย เปลี่ยนแผน ในเมื่อ ย้ายลงไป มันได้เอาดินลงไปเยอะมัน ถามว่า ถ้าจะเอาความเป็นจริงเลย ถามว่าเยอะไหม มันก็พอสมควร เดิมทีผมว่าผมจะย้ายย้ายมันลงมานี่นะครับย้ายย้ายมันลงมาหารถไถนะครับย้ายลงมาหารถ ก็เลยคิดไปคิดมา เออ ไม่เอาดีกว่าย้ายมันขึ้นมาก็ ย้ายมาไม่เยอะนะครับย้ายมาไม่เยอะ ประมาณหนึ่งช่วงรถนะครับก็มือใหม่ หัดปั้นนะครับ คันนา ก็ ไม่สวยเท่าไหร่ นี่ครับ ก็มี บิดบิด เบี้ยวเบี้ยวเล็กน้อย ครับมือใหม่ มือใหม่หัดทำนะครับ พอดีฝั่งนี้มันสูง ถ้าจะ ไล่ลงไป มันไล่ลงไปเยอะนะครับ ก็เลยเลือกที่จะ ขยับมันขึ้นมาดีกว่า เดิมทีว่าจะเอาตรงกลางนี่นะครับ ตรงกลางเลย ว่าจะเอาตรงกลาง โพนนี่ครับ ภาษาอีสานเขาเอิ่นโพน บอกไปบอกมากก็ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาเป็น ภาษาอีสานก็แล้วกัน นะครับเป็นภาษาลาว บอกกันง่าย นี่ครับเดิมที่ว่าสิเอา กลางโพนนี้เลยครับ พอดี เวลามันจำกัดครับผมมาหอดกับประมาณบ่ายสอง กว่าๆบ่ายสอง สิบยี่สิบนะ ก็เลย คิดไปคิดมาก็เลยว่า บ่เอาดีกว่าย้ายมันขึ้นมาปีละนิดปีละหน่อย นี่ครับ แล้วก็ไปปั่นมองนั่นนะครับ นิดหน่อยนี่ มองเสา นี่ครับเสานี่ ซื้อนิ้วผมนี่แหละครับ ปั่น ก็ไม่ได้ปั่นให้มันตรงเสาหรอกครับให้มันขยับเสาขึ้นไปนิดหน่อย พอหูสึกว่าเขาปลูกหลักมาข้างผมแห้งโผดนะ ข้างนี้มันก็สูง ก็เลย เลือกที่จะขยับมันขึ้นมาดีกว่าเอาข้างนั้นลงไปต่ำ นะครับ เพราะข้างนั้นมันต่ำอยู่แล้ว ถ้าจะ ย้ายคันแท้ลงไป มันได้เอาดิน ลงไปหลายโผดนะ ก็เลย เลือกที่จะ เอา คันแท้ขึ้นมาข้างเทิงดีกว่า นี่ครับ ข้างนั้นก็สูงเด้ครับข้างนั้นสูงข้างนั้น สูงน้ำมันจะไหลลงมาข้างนี้ผมก็เลย เลือกที่จะ ปั่นคันแท้ตรงนี้ ก็ลองเบิ่งครับเฮ็ดหา หน้าเจ้าของ ถ้าบ่ปรับบ่แต่งมันก็ บ่ได้ มันก็ บ่ได้ผลประโยชน์แบบเต็มที่นะครับ อันนี้ก็สูง นี่อันนี้ก็สูงปีกายเนี่ยผมเสาะเอาข้างนี้ลงไป มัน ไหลดินไก่โผดมันได้ขาดินไก่โผดก็เลย มาปีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนขยับคันแท้ ขึ้นมาซะ ขยับขึ้นมาแล้วก็มา ปั่นข้างน้ำเอามองนี้นะครับมองนี้ก็ไม่ได้ปั่นใหญ่นะครับ นี่มองนี้ไม่ได้ปั่นงามโดยซ้ำนะ ไม่ได้ปั่นงามนี่นี่โคโลเคเลมีแต่เฟือง ไม่ได้งามเลยครับมองนี้ มันโหย่ใส่ซื่อๆ เดี๋ยวฮอดช่วงหน้านั้นก็สิมา อันนี้อีกเท่านึง ผมว่าผมจะมาปั่นทิ้งไว้อยู่ ตอนมาปั่นดีวีดีอาจจะสะคันแท่นี่ออกแล้วปั่นใหม่นะครับ คันแท่นี่ อาจจะสะลง ปั่นใหม่ ต้นนี้ก็สูงนี่ ปรับหาครับนี่ต้นนี้ก็สูง มันต่าง นี่สูงมองนี่ต่ำ อันนี้ก็ต่ำ ก็เลย ตัดปัญหาคือ ตะกี้มันไถ แนวตั้งแนวนี้ครับแนว รถจอดมาปีนี้ผมเลย เลือกที่จะ แล่นตัดเอา แล่นขวาง เดี๋ยวลองเบิ่ง ปีสองปีก่อนว่ามันสิ เป็นไปมาจังได ถ้ามันมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสดีขึ้นผมก็อาจจะขยับขึ้นไปอีก สักช่วงรถหนึ่ง เพราะหน้ามันก็เป็นผืนเดียวครับมันไปเสียอยู่มองหัน นิดหน่อย นี่ มองนี้แหละครับนี่ซื้อนิ้วผมนี่ เดิมที่สมัยตะกี้ก็ แม่เพิ่นว่าให้ฟังมันก็เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านั่นแหละครับ แต่พอดีหน้าข้างนั้น ลูกหลานเขาหลายครับเขาก็เลยขอเห็ด ขอเห็ด เห็ดไปเห็ดมาเกิด ภาษาผู้เฒ่าเนาะ พี่น้องกันก็บ่ได้คิดอีหยัง เขาก็ได้เฮ็ดหลายปีเขาหลายปีเขาพอดี ปู่ย่าตายายทวดทวด เขาได้เสีย แล้วก็มันถือกับช่วงเขาออกโฉนด ออกสปก เขาก็เลยโต้แย้งได้ครับ ก็เลยเป็น ของเขา เดิมทีมันก็ซื้อเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละครับ อันนี้แม่ดอกว่าให้ฟัง อ่ะ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะครับขออนุญาต ไถ งานนี้ก่อนงานสุดท้ายล่ะงานไง ก่อนจะได้กลับบ้าน เป่ารถ เช็ครถ ไว้อีกนะครับปัญหามีงานไถของลูกค้า จะได้เตรียมพร้อมออกงานเสมอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ให้แน่ด้วยครับ ขอสวัสดีครับ